สวัสดีครับ พบกับเบาสบายสไตล์แอดดี้ในเพจราคาคุยนะครับ กลางสัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีให้ลุ้นกันหลายคู่ด้วยกันนะครับ โดยเจ้าถิ่นสเปอร์อันดับ สี่ เจอกับคริสตัลพาเลซอันดับ สิบสาม ก็เป็นทีมจากลอนดอนในลอนดอนด้วยกันทั้งคู่ นัดนี้เชื่อเหลือเกินว่าโปเชติโน่ต้องเน้นลูกทีมให้เอาชนะ คู่แข่งให้ได้เพื่อบันทึกสถิติว่าใช้สนามนัดแรกเลยนะครับ เป็นนัดแรกเริ่มสนามที่จุผู้ชมเกิน หกหมื่น คน แล้วเอาชนะคู่แข่งร่วมเมืองลอนดอนนะครับ โดยแฮร์รี่เคนก็ยังเป็นกำลังสำคัญนะครับ นัดที่แล้วแม้ว่าจะพลาดให้กับลิเวอร์พูลแต่ว่าการที่ไม่ชนะมาเลย ห้า นัดนะครับ แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดนี้ยังไงสเปอร์เอาแน่ครับ ทีมของรอย ฮอดจ์สันคริสตัลพาเลซที่มาเยือนน่าจะต้านไม่ไหวนะครับ กำลังสำคัญที่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซพึ่งก็คือซาฮาทำไป แปด ประตูนะครับ แล้วก็ยังมีกองกลางอย่างมิลิโวเยวิชที่ทำไป สิบ ประตู แต่ว่าคงจะสู้สเปอร์ลำบากครับ นัดนี้เชื่อว่าสเปอร์เดินหน้าบุกตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะว่าในเวลาเดียวกันนั้นทีมคู่แข่งที่จะชิงอันดับ สาม อย่างเชลซีก็ลงแข่งด้วย ถ้าชนะก็ยังมีลุ้นที่ สาม อยู่นะครับ สเปอร์ชนะอย่างน้อยๆมีผลต่าง สอง ประตูแน่นอนครับ